We are NOOB.
โอเค วันเนี้ยเราอยู่กับ map เรืออีกแล้วนะ ซึ่งเป็น map Cruise Story โอเค งั้นเราไปเล่นกันเลย ไป
แบแล้วเข้าอันที่มีคนดีกว่าปะดะเข้าเลย
เข้าไม่ได้
อ้าวออกจากห้อง
มันถึงว่าเข้าแล้วนาย นายมาเข้า มันฉันถึงว่าเข้าแล้ว
อ๋อนายถือว่าเข้าใช่ไหมงั้นนายเดินไปที่อื่นเลย โอ้โหสิบคนแล้วรวมนายที่อยู่ด้านนอกเลยด้วย นายคนมาแนะนำแล้วเขาเต้นกันใหญ่เลยอะเฮ้ยได้เวลาแล้วปะโด
ฮะ มันไม่ได้นานนี่กระโดดน้ำอย่างเดียวก็ชนะแล้ว
เฮ้ย
ฉัน ฉันไม่สำรวจแล้วฉันเล่นน้ำนะไปเรื่อยๆ
นายอย่าลืมนะ
ฉันจำได้แล้วนะ
นาย
อะไร
เขาให้เก็บตังค์
ก็ใช่ไง
ไปซื้อห้องพักตัวเอง
หรอ
ใช่ซื้อห้องพักตัวเองได้
แต่ตอนนี้เขายังให้สำรวจเลยนะ แล้วนายรู้ได้ไง
โอ้ก็มันมีตังตกอยู่บนพื้นน่ะ
แล้วนายรู้ได้ไงว่าเอาไปซื้อห้องพักตัวเอง
ฉันก็เก็บไป ก็ฉันลงมาเห็นน่ะ
ฉันนายเดาอีกแล้ว
นี่น่าจะชั้นล่างสุดแล้วนะ ไม่น่ามีสิ่งอื่นนะ โอ้โห ยังเมื่อกี้ฉันยังเห็น เมื่อกี้ฉันยังเห็นอะไรอีกรู้ไหมนาย เห็นของเนี่ยนาย อันเนี้ยซื้อไฟฉายเหรอไปซื้อไฟฉายเข้าห้องกัปตัน
ดีพิกบุทำไมตัวนายผอมจัง
อ๋อ ฉันไม่ปรับอวตารให้ผอมกว่าเดิมแล้วนะ
ไม่ต้องซื้อห้องพักฉันหลับแล้ว นี่ห้องฉัน Cruise Story
แจ็คก็นายแจ็คเต้นด้วย
โอ้
นายเชื่อไหม มันอาจจะมีเจ้า ผีหลอกวิญญาณหลอนในเกมนั้นมาอีกก็ได้
ใช่ นายลองกระโดดลงน้ำให้ฉันดูหน่อย เออมีคนตายสองคน ต้องไปหาของหาของแบบ หาของแบบสุ่มๆมาให้ฉัน ใครที่ได้ก่อน ใครที่หาเจอก่อนได้สิบห้าบาทเป็นมีอ่ะเขาไม่หาซ่อม
โอเคเข้าห้องเลย
เขาให้หาซ่อมเขาให้หาซ่อม
เฮ้ยคนเจอแล้วฉันเจอแล้ว ฉันเจอคนเจอแล้วเหมือนกัน ฉันหยิบ
ไหนอะ
รีบหยิบก่อน หยิบก่อน หยิบก่อน เฮ้ยทำไมหยิบไม่ได้เนี่ย เออหยิบแล้วไปแล้วจ้าอุ้ยฮ่า
คนสุดท้ายเนี่ย โอ้ย ซินโลสองเจ็ดหาเจอก่อน
ฉัน ฉันคนที่สามเหรอฉันเหมือนฉันคนที่สาม
ไม่เขาเอาคนแรกเท่านั้น Cruise Story ตนนี่คูส
ต่อไปหาอะไร สนุกดีที่จะให้หาก็คือ
ฟอร์บอสเกตไอเทมบิงมีอะห้องน้ำเขาเรียกว่าอะไร
กระดาษชำระ
กระ
ห้องน้ำกระดาษชำระของฉันก็เขียนว่ากระดาษชำระ
กระดาษกระดาษห้องน้ำ
รู้ก็หมดเลยนะว่าห้องน้ำอยู่ตรงนี้หรือเปล่า
สวีลิโต
กระดาษชำระกระดาษชำระกระโดดกระดาษชำระขอหยิบก่อนนายได้แล้วอ่ะฉันเก็บก่อนฉันฉันเก็บก่อนแล้วก็วิ่งแล้ว
เฮ้ยฉันมาก่อนคนแรกแล้วอ่ะฉันมาก่อนคนแรกแล้วกัปตันครับ
ไม่
ใครได้ก่อนล่ะ
กัปตันเอาไป
อ้าวฉันก่อนคนแรกนะคนนี้โกงอ่ะ
ตอนนี้หาสุดท้ายของเราหาสุดท้ายแล้วนะปะโด
คือ
หาหมาด้วย
Golden Ticket เขาบอกอยู่ชั้นที่สาม
เฮ้ยชั้นที่สามมันก็
จบกัน โอ้ย อยู่ข้างล่างหรือว่าอยู่ชั้นสามเนี่ย ชั้นสามงั้นเหรอ
อาเขตหรือเปล่าอยู่ที่อาเขตหรือเปล่าเข้าอาเขตได้ด้วย ใช้สิบ ticket นะ
นายเจอยัง
เจอคนขึ้นไปแล้วแสดงว่าเขาเจอแล้ว
ชั้นสามคือชั้นนี้ใช่ไหม
เขาเจอแล้วอ่ะ
ห้าอยู่ไหนอะ
มันก็เข้ามาด้านในนะแต่ไม่เจอ
ห้ามีคนเจอแล้วเขาชนะแล้วด้วย
ฉันอยากซื้อปืนฉีดน้ำตรงนี้มากเลย
ไม่มีไม่มี ไอคนที่ได้คือโกง
ไม่ใช่โกง นายกับฉันหาไม่เจอเอง
โอ้ยคนเดิมได้สามครั้งติด
อ๋อฉันรู้แล้วเขาน่าจะเคยเล่นแล้วอ่ะมาดู
เขาบอกเปลี่ยนเกมดอทบอล
ดอทบอล คืออยู่ในน้ำเล่นในน้ำแน่นอน
มีสองทีม
นายเราอยู่ด้วยกัน
Blue on my left side ฉันอยู่สีฟ้านายอยู่สีแดง
เฮ้ยฉันอยู่สีแดงเหรอ รู้ได้ไง
ชนะได้สิบห้า
ถังโอเคบดาเพราะฉะนั้นเราต้องอยู่ด้วยกัน นี่แน่ปลาปลาใส่มันนายแล้วปลาใส่มัน
ฉันไม่ได้ฉันไม่มีบอลนะ
ปลาใส่ฝ่ายนู้น อ๋อ นายปลาแล้วแล้วนายต้องรอ reload แป๊บหนึ่ง ถ้าปลาใส่กรรมการ
เหลือมันเหลือแค่คนเดียวมันเหลือแค่คนเดียว ต้องต้องปาใส่ตัวจริงมันอะ คือข้างในอะ
ใช่ ใช่ที่ คาปิบาร่ามันถืออยู่ใช่ไหมนาย
ค่ะเรียบร้อยชนะ
เอ้ ยเรียบร้อยเราได้สิบห้าบาท
yes Dodge หมดเวลา
เราขออยู่กันใหม่นะเจ้าวาโดเพราะเราเก่งมาก
ได้สิบห้าแล้ว
โอ้มืดแล้ว
ไปนอนกัน
เราต้องมาซื้อห้องกับบาโดฉันว่า
อ๋อเราต้องกินข้าวกินมันห้องมันไม่ต้องซื้อฉันนอนฉันก็ได้แล้ว โอ้ยต้องใช้เงินซื้อ
อ๋อพิซซ่าฉัน ไม่กินได้ไหม
ไม่กินอ่ะอ๋อเขาให้เขาให้เขาให้ฟิสพิซซ่าฟรีทุกคนนายอยู่คนเดียวดีกว่ามันจะได้เยอะ
หนึ่งที่ ฉันจะได้กินเยอะๆฉันยิ่งเป็นคนกินจุอยู่เฮ้ยฉันได้พิซซ่าแล้วกินเลยหมดแล้วกิน ขอเบิ้ลได้ไหมไม่มีแล้วได้แค่อันเดียว
ๆไปไปนอนกัน
เออไปแล้วปะโดเข้าห้องเลย
มันอยู่ห้องหนึ่งศูนย์ห้าทำไมฉันมีพิซซ่าไม่จำกัดเนี่ย
หนึ่งศูนย์ห้า
ฉันไม่ได้อยู่กับนายนะเขามีคนแย่งไปแล้ว
ไม่เป็นไร ฉันนอนพื้นก็ได้
โอ้ยนาย
อยู่ตรงนี้ก็ได้
ไปหาห้องอื่นนอนไม่งั้นจะตายนะ
ฉันมาหาที่นอนแล้ว
โอ้ยนายเล่นสกปรก
ฉันนอนแล้ว
ใช่ไหมต้องมีคนเมาเรือแล้วก็ตายแล้วก็จบเกม
ว้าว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  ว้าวว้าวว้าว
ว้าวว้าวว้าว
ว้าว ว้าวว้าว
เฮ้ยฉันเกือบลืม
ว้าว
พรุ่งนี้เราจะกินข้าวกับกัปตันโอเคงั้นขอให้ฝันดี
ว้าว ว้าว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  ราตรีสวัสดิ์ทุกคน พวกคุณตุน
ไปเยอะแล้วอะ
อยู่หรือเปล่าฉันนอนไม่หลับฉันกลัว ให้เรานอนกันเถอะ
NOOB ไว้เขาบอกว่าเดี๋ยวผีก็มาเชื่อสิ
ตอนนี้ฉันระแวงในชีวิตจริงแล้วฉันไม่ได้ระแวงในชีวิต
ใช
ฉันไม่ได้ระแวง่ในเกมแล้วฉันระแวงในชีวิตจริงแล้ว โอ้นาย
What is that ทำไมห้องฉันมันเรืองแสง
อ่ะ ฉันก็เรืองแสงด้านนอกอ่ะ มันเป็นเรืองแสงสีเขียวของฉัน
อะไรออกอะไรอยู่นอกหน้าต่างอะ
นั่นคือเรือที่หายไป
เรือโจรสลัด
ใช่เรือโจรสลัด
นายลองดูหน้าต่างสิ
ฉันเห็นฉันเปิดหน้าต่างแล้ว
โอ้ไม่นะ
โอ้ไม่มันกำลังมืดลง
ตอนนี้มันมืดลงอ่ะ
ฉันปิดผ้าม่านก่อนไปที่ power room
ฉันไม่เอาฉันนอน ง่วง
มันเปิดประตูไม่ได้เออฉันก็ง่วง
เพราะเพื่อนฉันนอนกันหมดเลยฉันไม่ไปไหนอ่ะ
เออเราก็ไม่รอดจะ อยู่ดีถ้าเราไม่ไปอ่ะปะโด
Yes guys go
ปะโด เขาปลุกก็ทาเลยน่าเชื่อแม้ผีต้องอยู่แถวนี้
ทำไมฉันทำไมฉันต้องถือพิซซ่าอยู่ตลอดเวลาเนี่ย
นี่ห้องไฟฟ้า ไม่ได้อยู่ตรงนี้ห้องไฟฟ้าอยู่แถวเนี้ย เฮ้ยนี่ไงนายกัปตันรอเราอยู่ตรงนี้ โอ้ไฟโง่โง่ฉันขอโทษจริงๆแจ็คเรากลัว
มันมีเรือโจรสลัดอยู่ข้างๆ
มีเรือน่ากลัวพวกคุณแน่ใจ หรือว่ามันไม่ใช่แค่ฝันร้าย
เราพยายามเปิดอันนี้แต่ฉันไม่มีคีย์การ์ดเราอย่าไปยุ่งกับมันเถอะ ทุกคนช่วยกันหาคีย์การ์ดได้ไหมเจอแล้ว
นายทำไมเขายัง ยิ้มแย้มอยู่เลย
โอ้โห บ้าไปแล้ว
นายฉันเข้าใจแล้วนายเข้าใจนะว่าเขาออบมีมีออบบี้เหมือนกันสินะอุ้ย มีเหมือนกัน ฉันไปทางนี้นะ ฉันเก็บตังค์ทางนี้ไม่
ตรงนี้ทางตันอะ
ตังค์ให้เก็บ ต้องมาทางฉันถึงจะถูกทางฉันสับสวิตช์แล้ว
โอ้ย
ไม่ต้องแล้วนะฉันสับสวิตช์
ห้องอะไรเป็นแบบนี้เนี่ยชีวิตจริงห้องเป็นแบบนี้ไหม
ฉันสับสวิตช์แล้วไม่ต้องแล้วนะไม่ต้องอะไรแล้วกลับไปที่เดิมแล้วฉันสับสวิตช์แล้ว
นายสับสวิตช์แล้วค่ะ
เออ
อื
ระเบิดเออเออ ฉันจองห้องนี้นะฉันจองห้องนี้
ม ฉันคิดว่าไม่มีอะไรในนี้นะแต่มันอยู่ในนี้ฉันจะบอกกับฉันจะบอกกัปตันว่าอะไรเกิดขึ้นบ้าง
เออเราต้องหาคีย์การ์ดเปิดห้องกัปตันอีกใช่ไหม
ไปนอน
ไปรีบอยู่ด้วยกันไม่งั้นมันอยู่ด้วยกันไม่ได้ฉันเนฉันจองฉันขโมยเตียงคนอื่น
เลยขโมยเตียงคนอื่น เลยขโมยเตียงคนอื่นนอนเลยด้วยนะ
เย้เช้าแล้วไปกินอาหารกันเถอะบาโด
เปิดประตูไม่ได้โดนขัง
ฉันขโมยที่นายดีกว่าฉันว่าเอ้ย
เออ
ฉันเป็นชุดด้านบน
ฉันจะเอาชุดเจ้าหญิง
ฉันเป็น ชุด ไอ้มาเด้อเป็นผู้หญิงเหรอ
โอ้ดูดีว่าก เดี๋ยวนะ
เสื้อฉันก็ดูดีแล้วนะ
นายไปหาอาเขตกัน เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะอันนี้คือมันต้องใส่ตลอดชีวิตหรือเปล่า
ใช่ไปกินอาหารก่อนหรือเปล่า
โอ้ยเสื้อหายไปซะ
เราเข้ามาแล้วในอาเขตเล่นอะไรไม่ได้เลย
เล่นไม่ได้อะ
เฮ้ยนายอ๋อฉันฉันเรียกสแตมป์มาฉันกดอันนี้เรียกสแตมป์มาฉันเล่นเกมเรียกสแตมป์ฉันเล่นเกมเรียกสแตมป์มาตอนนี้ฉันทำเกมเรียกสแตมป์มา
เดี๋ยวนะแล้วแจ็คอยู่ไหนอะ ทำไม ไหนอะเกมอะไร
เกมแบบเกมอันนี้ได้สแตมป์ไหมไม่ได้โอเค
นายทำอะไรถึงจะได้สแตมป์เนี่ย
ไม่ได้ ฉันต้องกดโอ้ยอันนี้ได้อันนี้ได้โอเค
ไม่ได้สแตมป์เลยนะ
เก็บเก็บ นี่ต้องกดไปเรื่อยๆมันมีสิทธิ์ได้กับไม่ได้หนูนะ เนี่ย
ไม่ได้สแตมป์ไม่ได้สแตมป์ไม่ได้สแตมป์ เกิดอะไรขึ้นอะทำไมอยู่ดีมันอ่าดูที่ประตูเอบ เอบ เอบ
อะไรเบอร์
เอบนายดูดูดูที่ประตูดิต้องสู้กับมันแล้ว
โอเค โอ้ซอมบี้เราไม่มีอาวุธอะเบอร์โด อ๋อเราต้องซื้อปืนฉีดน้ำให้ได้อะแต่ว่าเรายังไม่ได้ตังค์แต่เราไม่มีตังค์อะ
เขาบอกให้อยู่รอดให้ได้
นาย มันขึ้นที่สูงแทบไม่ได้ยกเว้นแต่มันจะตรวจต่อตัวกัน ว้าอย่างนี้ก็ได้
ฉันชุดฉันเท่มากไม่มีใครมากล้าทำร้ายฉันเพราะฉันเป็นผู้หญิง
มันไปแล้วตรงนี้ ซอมบี้ไม่น่าเข้ามาได้นะหวังว่าซอมบี้จะเข้ามาตรงตัวสลัดผีอยู่เนี่ยนี่คือตัวสลัดผีแล้วนะวิ วิ
แล้วก็ไม่โอเคหมดเวลาแล้ว
ตัวสลัดผีหาย ไปภายในพริบตาเลย
แจ็คตายไปแล้วเหรอ
อ๋อนายฉันเข้าใจแล้ว
Golden Necklace คืออะไรอ่ะคืออะไรน่ะไม่มีไม่ไม่มีใครมีด้วยซ้ำสร้อยทองคำ
สิบสแตมป์ สร้อยอยู่ด้านล่างสร้อยอยู่ชั้นล่างสุดอะ
ต้องเอาสร้อยทองคำโยนออกไปฉันออกไปแล้ว
เนี่ยสร้อยทองคำอยู่นี่
เหลือกี่คนแล้วอ่ะโอ้ยเหลือเพียบเลย
ฉันฉันว่าฉันเล่นอาเขตรอดีกว่า
นายไปห้องกินข้าว สวัสดีกัปตันเดี๋ยวนะถ้าไม่มีกัปตันแล้วเรือไปได้ไง
วอเดอร์
หรือว่าแจ็คขับ
อ๋อนี่ไงนายวันนี้เรากินไก่กันนะ
เดี๋ยวนะเรือไปอยู่อีกไม่จอดด้วยเนาะกัปตันประมาทมาก
ปาดาวกินด้วยกันนายนั่งกับฉันเฮ้ยมานั่งเราจะได้ได้อาหารนะ
โอ้ยนายมาเดทกับฉันเหรอ
<laughs> โอ้ยนายห้ามกินนะกินแล้วฉันเลื่อนรถอ่ะนายนายอย่ากินนะ
โอเคฉันไม่กินเพราะนายบอกว่ากินแล้วเลือดลด
เนี่ยฉันกินแล้วเลื่อนรถกินอย่างน้อยก็กินแต่มัน
โอ้ no it's terrible มันแย่มันเลวร้ายเดี๋ยวนะ
แซ่บ รอเดี๋ยวนั่นอะไรคอของกัปตันอ๋อนาย
นั่นคอของกัปตันมีอะไร
อย่าบอกนะว่าเป็นซอมบี้ตัวนั้นที่มันกัปตันของเรือนั้นน่ะบาดาว
ภาพตัดไป ฉันขอโทษฉันฉันไม่สามารถให้เอาให้คุณได้
อย่าบอกนะว่าเราจะกลายเป็นซอมบี้กันนะเพราะว่าเรากินสารนั้นไป
หรือว่า กัปตันคือซอมบี้เออ
ใช่
สวัสดีแจ็ค
นั่นแจ็ค
นั่นไงโดนขังแล้ว
แจ็คอยู่เฮ้ยนายกุญแจอยู่ตรงนั้นอ่ะ
กุญแจ
เราต้องหาทางหนีกันอ่ะจากโถส้วมอ่ะ
อ้าวคือเราฝันเหรอเนี่ย
แจ็คทำอะไรนี่ที่นี่คืออะไรเมื่อผู้
กัปตันเห็นฉันแล้วแล้วเขา
กอง เขาเป็นบ้าเลยผีโจรสลัดเหรอกัปตันน่าจะเป็นผีโจรสลัดนะ
กัปตันน่าจะน่าจะเอาพิษใส่ไว้ในไก่ไว้แล้วก็ พาเรามาที่นี่โอ้ยมันเลวร้ายมาก
มันแย่มาก
เราต้องออกไปจากที่นี่ก่อนที่ผีกัปตัน
ผีโจรสลัด
จะมาโจมตีเราอีกแล้วเขาอาจจะทำให้เรือเราจมได้แล้วเราจะออกไปยังไงล่ะ
เราก็ต้องหาที่สักที่
เฮ้ยฉันมีไอเดียนะฉันเจอฉันเจอไม้ไม้อะไรก็ไม่รู้อยู่ในคุกฉันแต่ฉันไม่สามารถเอาไม้ถึงกุญแจได้แต่ว่ากุญแจมันอยู่ใกล้คุกของคุณมากกว่างั้นแกลองเอาไม้แล้วก็ยื่นยื่นไปหากุญแจดูซะเออได้แล้ว
ฉันลงไม่ได้
โอเคเยี่ยมทีนี้คุณมีกุญแจแล้ว
เอาไม้ด้านล่าง
เปิดประตูเปิดไม่ได้ครับมันบอกว่าล็อก
เปิดก๊อกก๊อกก๊อก เปิดแล้ว แล้วทีนี้ก็
Find the blue key
เอ้า
หากุญแจสีฟ้าซะลายเอาไม้ไปเออปดีนายมาได้ไงเนี่ยเฮ้ยไอคนนี้เก่งนะเนี่ยเคยเล่นมาแล้วใช่ไหม
ใคร อ๋อใช่เขาเคยเล่นเหรอเนี่ยฉันว่าเขาน่าจะเคยเล่นแล้วนะ ได้แล้ว
โอเคสวัสดีแจ็ค
แจ็ค
เป็นคาบอยสวัสดีแจ็คฉันคือผู้หญิง
นาย ออกสู่ขึ้นหน้าขึ้นดอย
เจ้าหญิงถูกขังบนหอคอย
เจ้าหญิงถูกขังบนกลางคอย
โอ้ยนายร้องผิดหมดเลย
แจ็คช่วยด้วยแจ็คช่วยด้วย
โอ้ยนายหยุดร้องนายร้องผิดอ่ะ
ฉันจำไม่ได้แล้ว
เออสลัดผี
โจรสลัดผี
สวัสดีแกนั่นมันปีศาจใช่ไหม
เกระวังตายนะ โจรสลัดผีไงนาย
อ
กิมืบี กิม
ม เราคนทั้งหลาย
เบียด
ฉันคือหนวดหนวดหนวดเขียวคุณขโมยหีบสมบัติฉันไปไอ้เขียวนี่นี่คือตอนนี้คุณจะตายแน่นอน
นาย
นี่คือโอกาสสุดท้ายของคุณฉันเอาฉันมา
คือ นายหนีแล้ว
ไม่นะ กดปุ่มสี่อัน ก่อนที่เราจะจมน้ำ กดทำไมเนี่ย
ไม่นะขาฉันจะถูกจมแล้ว แน่ๆฉันจะจิ้มโจรสลัด
อันนี้ถูกอ๋อ เราต้องเรียงลำดับให้ถูกต้องเมื่อมันไปไม่ได้ เรียงถูกแล้วโอเค โอเคได้เงินมาอู้ อู้
นายต้องปรับจากอะไรเป็นอะไรเนี่ย
พวกแกต้องขึ้นไปแล้วไปหากุญแจสีแดงซะ
โอเค
เอ้าขึ้นไม่ได้
ขึ้นได้แล้ว อาเขตกุญแจสีแดงนี่ไงไม่ใช่เหรอ
แจสีแดงอ๋อคาปินต้องไปที่กัปตันห้องกัปตัน
เรามากันแค่สองคน กัปตันชี้ไปทางนี้
คุยกับกัปตัน
นี่กัปตันฉันจิ้มทะลุออกมาด้านนอกด้านหน้าเรือเลยเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยเราฉากจบไหนดีนะจะเป็นฉากจบนะ
ฉันเอาข้างล่างฉันต้องการเอาสร้อยทองคำของกัปตันไป
ฉันเอาด้วย ถ้าฉันก็ต้องการเอาสร้อยของกัปตันไป
ทำไมทุกคนต้องฆ่าฉันเพื่ออันนั้นเอาไปซะ
เพื่อมัน
ฆ่าสู้กัปตันฉันฆ่าไม่ได้ฉันไม่มีอาวุธอ่ะ
ขับทัน อ๋อกัปตันมันเดินทะลุเออฉันมีแต่ไม้
ฉันไม่มีอาวุธอ่ะฉันทำอะไรไม่ได้เพื่อนต้องสู้เพื่อนต้องสู้
เราไปที่อื่นเถอะไปดาวเพราะว่าเพื่อนน่าสู้กัปตันได้แล้ว
เออแฉลงอยู่นี่ฉันเจอแฉลง
โอ้ฉันก็จะแฉลง
มันวางอยู่ตรงเนี้ย เฮ้ยเพื่อนตายไปแล้วอ่ะ
กัปตันมีดาบกัปตันมีดาบระวัง เว้ยกัปตันตาแดง
กัปตันตายแล้ว
นายฉันถือสองอย่างอ่ะ
อายฉันไม่อยากจะทำอะไรแบบนี้นะสร้อยของฉันเราต้องโยนมันลงน้ำแล้วแล้วก็เอาสร้อยออกมา
อย่า
อย่า
ให้มัน
ทำให้มันออกมาเธอ
จบยังเออนาย
เนี่ยสร้อยทองคำ
เรามาหน้าเรือตอนนี้เรือไม่ขยับแล้ว
คุณอยากให้คุณอยากได้เอิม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 สร้อยทองคำมากกว่าหนีออกไปเหรอใช่
โยนเลยเพื่อนสร้อยทองคำที่เพื่อนถืออยู่อ่ะ
โยนเลยโยนโยนโยนเอ้ยโยนสิ
ใช่โยนสิ
โยน เออ
เออ
เออสมบัติฉันมันกลับมาแล้ว
เออ
น่าจะจบแล้วมั้งเขาน่าจะพาเรากลับ
ไม่นายดูก่อนรอยเรือไม่จมอีกต่อไป
เรือของเราไม่จมอีกต่อไป Good ending อยากรู้แฮะถ้าเราเอากุญแจจะเกิดอะไรขึ้น
อืมงั้นไว้คลิปหน้าเลยกัน
แจ็คแจ็ค
เป็นคาร์บอย
พาเรากลับบ้านเดี๋ยวนี้
เฮ้ยดูก่อน
มีอีกหรือเปล่า
อ้าวคนตกน้ำตาย
จบแล้ว Good ending เย่จบแล้วโอเคงั้นแถวนี้พอแค่นี้ครับอย่าลืมกดไลค์ติดตามช่อง Wee are NOOB ด้วยบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เราได้ Good ending นะใช่ไหม
ใช่